เฮียที่ น้องแบทน้องแบทไปทำอะไรมาคะไปซื้อไข่ค่ะ แต่เลี้ยวผิด สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่หน้าร้านฮักมอคาเฟ่นะคะ เป็นครั้งแรกที่แบบ ตั้งแต่ไม่ได้ทำงานที่มอพะเยาก็คือเป็นครั้งแรกเลยที่มากินข้าวที่นี่อ๋อ อันนี้เป็นร้านพี่สาวนะคะ
ร้านอยู่ตรงข้าม
หอพักหญิงขุมแร่สองนะคะ แล้วร้าน พี่ดาวนะคะคืออยู่ตรงนี้เลยฮักมอคาเฟ่นะ ก็จะขายพวกกาแฟชา แล้วก็มีแบบนี่ เมนูอาหารนะคะ เป็นอาหารจานเดียวเนาะ ข้าวกะเพราหมูกรอบก็คือเมนูแนะนำของป้าเลย วันนี้มีครัวซองนะจ๊ะทุกคน <laughs> นี่ มีเบเกอรี่นะคะ ป้าก็คือทำหลายอย่างมาก
แนะนำน้องๆนิสิตอาจารย์แล้วก็บุคลากรมพะเยานะคะ มาทานที่นี่ได้เลย
เอ้ยมาเป็นแก๊งๆก็แบบนี้ได้ <laughs> อันนี้เมนูเครื่องดื่มนะคะ ก็เป็นร้านกาแฟเนาะ จะมีเครื่องดื่มเยอะแยะมาก อืม อ่ะ ห้องด้านในนะเป็นแอร์ แล้วก็มีมีบริการแบบ foodpanda Grab Grab โอ้ อันนี้ เลื่อนหนักมาก นี่นะคะ ด้านในนะคะ เป็นแอร์ ป้าเขาเอาครัวไว้หน้าบ้านอย่างนี้เลยนะคะ ป้าเนี่ย แม่ค้าค่ะค่ะดูหน้าหน่อยโอ้ยสวยมากนะคะเจ้าของร้านนะคะทำกันหน้าร้านแบบนี้เลย ตรงนี้คือแบบมันจะเป็นแบบโซนหอพักเลยนะซึ่งเราแบบเคยมาครั้งแรกตอนทำงานก็ไม่เคยเข้ามาขนาดนี้นะคะ ก็ถ้าเป็นรถยนต์นะ ทุกคนขับลงซอยข้างร้านมานะคะแล้วก็แบบ สามารถเอารถมาแบบจอดได้ตรงนี้เลย คุณป้าเขามี ที่จอดรถอยู่ตรงนี้ ให้
ทางเข้าร้านก็คือพอถึงหน้ามอตรงลานอนุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรนะคะ ก็ให้ซ้ายเลี้ยวซ้ายขึ้นมาเลย เลยขึ้นมาแค่ สิบถึงยี่สิบ เมตรประมาณนั้นค่ะ
โอ้แซ่บน่าดูเลย เพราะว่าเป็นพริกแห้งนะคะ
เมนูพิเศษให้น้องสาวข้าวผัดหมูกรอบค่ะ อันนี้ก็เป็นคะน้าหมูกรอบนะคะ หมูกรอบเด้งๆ ข้าวไข่ข้นปูอัดค่ะ น้ำตาจะไหลเมื่อมาเจอพริกน้ำปลาแบบนี้ มีกระเทียม มีมะนาวฝานด้วยเลิศ
เดิมนะคะป้าดาวก็เสิร์ฟพวกเราด้วย <laughs> เฟรนช์ฟรายนะคะ แล้วก็อันนี้ป้าบอกว่าเป็นอย่างก็แค่ปลาทู
เจ้าเดี๋ยวกันเดี๋ยวขอจิ้มอันนั้นหมูกรอบตัวเก่ากัน อืม
ไปกับเอาเอาไป
หมูกรอบอร่อยมาก
เมนูน้ำป้ามีทุกอย่างนะคะ ทั้งชากาแฟ นมสดก็มีจ้า
เมนูอย่างอื่นกันอะ
แม่รู้กัน
เร็วๆไป
ทาร์ตไข่ก็มีนะคะเนี่ย
คือไปป่วนร้านป้าเขามาก วันหลังไปอีกนะคะ เจอกันที่ฮักมอ